แคนาดา อยู่เทิงภูสูงปลายดอแด้โอ๊ะเน็ตก็ช้าอีกแล้ว ครับ ซืน นะ That's mine. This is five barcode you can เบิ่งได้จ้า นี่คือเทือกเขาแล้วจ้ะนะมันสิเฮ็ดจั่งใดเนาะก็สิหมอกหนาหนาจ้ะพุ่นล่ะ Too much foggy like a up the mountain. สวัสดีค่ะคุณแม่ แม่เบิ่ง
Foggy, climbing a big mountain.
น่ะเบิ่งนะจ้าเบิ่งกว่าเบิ่งนะเมหมอกหนาหนาจ้ะหมอกหนาคักตอนนี้แบบว่าบ่เห็นหยังเลยเด้อจ้ะนี่ก็จ้ะอันนี้คือข้ามภูเด้อจ้ะนี่พุ่นน่ะจ้าเบิ่งทางหน้านี่ก็สิประมาณนี้จ้ะขับรถอันนี้คือบ่ได้ขึ้นเทื่อละคราวก็ลงมาหันหมอกหนาบัดทีนี้จางออกเลยเด้อจ้ะมันสูงคักพุ่นน่ะจ้ะภูเขาสูงแค่แรกอะเน็ตเต็มจ้ะอันนี้เทือกเขาโคกาฮาราเด้อจ้ะเด้อที่เราอ่านในหนัง Too much foggy like a up the mountain. สวัสดีค่ะคุณแม่ แม่เบิ่งจ้ะอันนี้คือข้ามภูเด้อจ้ะนี่พุ่นน่ะจ้าเบิ่งทางหน้านี่ก็สิประมาณนี้จ้ะขับรถอันนี้คือบ่ได้ทะเลหมอกทะเลหมอกงามบ่มาเด้อจ้าผู้ใดอยากเห็นทะเลหมอกนี่ล่ะจ้าทะเลหมอกซืนนะ That's mine. This is five barcode you can
Foggy, climbing a big mountain.
น่ะเบิ่งนะจ้าเบิ่งกว่าเบิ่งนะเมหมอกหนาหนาจ้ะหมอกหนาคักตอนนี้ทะเลหมอก คนไทยมักไปเบิ่งทะเลหมอก อันนี้บ่แม่นต้องไปหาเบิ่งอันนี้เห็นเลยจ้ะอันนี้ They call the sea of the clouds 3 นาที No more internet. <laughs> Stupid. หมอกหนาคักบ่เห็นหยัง เห็นแต่คนนี่แหละหมอกจ้ะหมอกหนาคักจ้ะอันนี้คือข้ามภูเด้อจ้ะนี่พุ่นน่ะจ้าเบิ่งทางหน้านี่ก็สิประมาณนี้จ้ะขับรถอันนี้คือบ่แบบว่าบ่เห็นหยังเลยเด้อจ้ะนี่ก็ เบิ่งจ้ะ อันนี้อยู่นี่ก็สิเป็นประมาณนี้เด้อจ้า เทือกเขาเนาะจ้ะเนาะ เฮาสิขับรถระหว่างข้ามทางสิ 3 นาที No more internet. <laughs> Stupid. เบิ่งเด้อจ้า นี่คือเทือกเขาเนาะจ้ะเนาะ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ก็สิหมอกหนาหนาจ้ะ พุ้นล่ะ ลาเด้อจ้า เบิ่งจ้ะ เทิงภูเขาเด้อนี่ อันนี้คือสูงแล้วจ้ะนี่ อันนี้คือสูง อันนี้บ่แม่นฝนนะจ้ะ Foggy, right? ชื้น Yeah, that's mine. This is five barcode you can เน็ตนี่เต็มเลยจ้ะ เบิ่งกันนะ พุ้นน่ะ เบิ่งเด้อจ้ะ เน็ตเต็มเปี้ยจ้า ฟังนี่ บ่ต้องห่วง อยู่เทิง Hi, Mom.
Hello.
พุ้นน่ะ ทะเลหมอก The sea of the Thailand like to go see what they call the cloud too much foggy like up the mountain. สวัสดีค่ะคุณแม่ แม่เบิ่ง The sea of the Thailand like to go see what they call the cloud จ้า เบิ่งจ้านี่ เทือกเขาโฮกาฮาระ มาจ้า งามบ่จ้า มาอีกแล้วจ้า ลาเด้อจ้า เบิ่งจ้า เทิงภูเขาเด้อนี่ อันนี้คือสูงแล้วจ้านี่ อันนี้คือสูง อันนี้บ่แม่นฝนนะจ้า Foggy, right? Too much foggy like up the mountain. สวัสดีค่ะคุณแม่ แม่เบิ่ง Because I want to show anyone the sea of the Thailand like to go see what they call the cloud. เบิ่งจ้ะ อันนี้อยู่นี่ก็สิเป็นประมาณนี้เด้อจ้า เทือกเขาเนาะจ้ะเนาะ เฮาสิขับรถระหว่างข้ามทางสิแม่ กำลังสิไปขี่รถเที่ยวสองคน จักสิพาไปไส ไปเบิดนั่นล่ะ ทะเลหมอก ทะเลหมอก งามบ่ มาเด้อจ้า ผู้ใดอยากเห็นทะเลหมอก นี่ล่ะจ้า ทะเลหมอก เน็ตนี่เต็มเลยจ้า เบิ่งกันนะ พุ้นน่ะ เบิ่งเด้อจ้า เน็ตเต็มเปี้ยจ้า ฟังนี่ บ่ต้องห่วง อยู่เทิง เบิ่งจ้ะ อันนี้อยู่นี่ก็สิเป็นประมาณนี้เด้อจ้า เทือกเขาเนาะจ้ะเนาะ เฮาสิขับรถระหว่างข้ามทางสิ ภูเขาสูงแค่แรกอะ เน็ตเต็มจ้ะ อันนี้เทือกเขาโคกาฮาระเด้อจ้าเด้อ ที่เฮาอ่านในหนังภูเขาสูงแค่แรกอะเน็ตเต็มจ้ะ อันนี้เทือกเขาโคกาฮาราเด้อจ้ะเด้อ ที่เฮาอ่านในหนังแคนาดา อยู่เทิงภูสูงปลายดอแดโอ้เน็ตกระชาอีกแล้วครับ เน็ตนี่เต็มเลยจ้ะเบิ่งกันนะพุ้นน่ะ เบิ่งเด้อจ้ะ เน็ตเต็มเปี้ยจ้าฟังนี่บ่ต้องห่วงอยู่เทิง3 นาที No more internet <laughs> Stupid หมอกหนาคักบ่เห็นหยัง เห็นแต่คนนี่แหละ หมอกจ้ะ หมอกหนาคักกำลังสิไปขี่รถเที่ยวสองคนจักสิว่าไปไสไปเบิดนั่นล่ะขึ้นเทื่อละคราวก็ลงมาหันหมอกหนาบัดทีนี้จางออกเลยเด้อจ้ามันสูงคักพุ่นน่ะจ้ะนี่อยู่เทิงภูเขาที่สูงนี่มีเน็ตเด้อจ้าเทิงพุ่นน่ะจ้าหมอกมาเด้อจ้ามาเบิ่งนำกันอุ้ยแบบว่าบ่เห็นหยังเลยเด้อจ้านี่ก็ทะเลหมอก คนไทยมักไปเบิ่งทะเลหมอก อันนี้บ่แม่นต้องไปหาเบิ่งอันนี้เห็นเลยจ้าอันนี้ They call the sea of the cloud call pipeline
Pipeline, yeah.
อันนี้คือท่อแก๊สเนาะจ้ะเนาะทั่วแคนาดาจ้ะพู้นล่ะเบิ่งนะจ้ะหมอกหนาคักบ่เห็นหยัง เห็นแต่คนนี่แหละหมอกจ้ะหมอกหนาคักแม่กำลังสิไปขี่รถเที่ยวสองคนจักสิว่าไปไสไปเบิดนั่นล่ะทะเลหมอก คนไทยมักไปเบิ่งทะเลหมอก อันนี้บ่แม่นต้องไปหาเบิ่งอันนี้เห็นเลยจ้ะอันนี้ They call the sea of the cloud เด้อจ้าเบิ่งจ้ะเทิงภูเขาเด้อนี่อันนี้คือสูงแล้วจ้ะนี่อันนี้คือสูง อันนี้บ่แม่นฝนนะจ้ะ Foggy, right? Because I want to show anyone. Hi, Mom.
Hello.
พุ่นน่ะทะเลหมอกขึ้นเทื่อละคราวก็ลงมาหันหมอกหนาบัดทีนี้จางออกเลยเด้อจ้ามันสูงคักพุ่นน่ะจ้ะจ๋าเบิ่งจ้านี่เทือกเขาโฮกาฮารามาจ้างามบ่จ้ามาอีกแล้วจ้าขึ้นเทื่อละคราวก็ลง มาหันหมอกหนา บัดทีนี้จางออกเลยเด้อจ้า มันสูงคัก พุ้นน่ะจ้า จ้า อันนี้คือข้างภูเด้อจ้านี่ พุ้นน่ะจ้า เบิ่งทางหน้า อยู่นี่ก็สิประมาณนี้จ้า ขับรถ อันนี้คือบ่ได้ จ้า นี่คือเทือกเขาเนาะจ้ะเนาะ มันสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ก็สิหมอกหนาหนาจ้ะ พุ้นล่ะ แคนาดา อยู่เทิงภูสูงปลายดอแด โอ้ เน็ตก็ช้าอีกแล้ว ครับ จะขอไพป์ไลน์ อันนี้คือท่อแก๊สเนาะจ้ะเนาะ ทั่วแคนาดาจ้ะ พุ้นล่ะ เบิ่งนะจ้ะ เบิ่งจ้ะ อันนี้อยู่นี่ก็สิเป็นประมาณนี้เด้อจ้า เทือกเขาเนาะจ้ะเนาะ เฮาสิขับรถระหว่างข้างทางสิ The sea of the Thailand like to go see what they call the cloud หมอกหนาคัก